ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QWERTY Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห่างหายไปนานเลยกับการอัปเดตตัวโปรแกรม Easy Caption นะครับ ก็จริงๆต้องขอบอกว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนาะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาในการมาอัดวิดีโอคลิปเท่าไหร่ ก็สำหรับเวอร์ชันล่าสุดนี้ก็อยากจะมาอัดวิดีโอคลิปใหม่ที่จะช่วยอธิบายให้ทุกคนสามารถใช้งานตัวโปรแกรมตามได้อย่างราบรื่นนะครับ ก็เป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วเข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนเข้าไปดูเลยอันดับแรกก็จะเป็นตัวแผนของตัวโปรแกรมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเราเข้าไปที่ Setting นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีบอกอยู่ สอง หมวดก็คือหมวดที่เป็นอ่า Add Credit นะครับสำหรับใครที่อยาก generate ภาพโดยที่ไม่อยากจะใช้ เอ พี ไอ ก็สามารถที่จะซื้อเครดิตกับตัวโปรแกรมได้ ตัวโปรแกรมก็จะคิดคำนวณค่าใช้จ่าย หนึ่ง รูปภาพต่อ หนึ่ง เครดิตนะครับ ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นระบบ Subscription ครับ ก็ถ้าเรา Subscription Subscribe เดือนละ เจ็ดสิบสอง บาท ก็จะสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า เอ พี ไอ Config ได้นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเมื่อเราสมัครสมาชิกเข้ามาตัว เอ พี ไอ Config มันจะปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเรา Subscribe เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ ฟังก์ชันนี้ก็จะสามารถใส่ เอ พี ไอ Key ของตัวเอง ซึ่งจะเป็นทั้ง Chat GPT หรือว่า Gemini ก็ได้นะครับ เมื่อเราใส่ เอ พี ไอ Key เสร็จปุ๊บกด Save เนี่ย ตัวโปรแกรมก็จะทำการยืนยันตัว เอ พี ไอ Key อัตโนมัติ เพื่อที่จะยืนยันว่า เอ พี ไอ Key ของเราถูก เอ พี ไอ Key ของเราถูกต้องไหม และสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ Subscription เสร็จมันก็จะมีตัวเวลาบอกด้วยว่าเหลือกี่วันที่จะใช้หมดที่จะหมดโปรแกรมแล้ว แล้วก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของตัว Subscription เนี่ย ตัวผู้ใช้งานจะเป็นผู้รับผิดชอบค่า เอ พี ไอ เอง หมายความว่าถ้าเจนเยอะคุณก็เสียเยอะ ถ้าเจนน้อยก็เสียน้อย แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายในการเจนเนี่ย ตรงนี้ต้องบอกว่าผมก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่ารูปภาพหนึ่งเนี่ยมันมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ลองมาการใช้ของ Gemini Google จะถูกที่สุดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแผนที่เป็นเครดิตก็ได้เล่าไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเราเติมเครดิตก็จะมามันก็จะปรากฏที่ balance ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ประวัติการเติมเครดิตต่างๆของเรา ซึ่ง หนึ่ง รูปภาพเท่ากับ หนึ่ง เครดิตนั่นเองนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ จะใช้งานหรือไม่ใช้งาน เอ พี ไอ Mode ก็ได้นะครับ โอเค สมมติว่าผมเปิดใช้งาน เอ พี ไอ Mode นะครับ ก็เราสามารถเข้ามากดที่ Generate ได้นะครับ เมื่อกด Generate เสร็จก็คลิกที่ Keyword Generator นะครับ เมื่อเราเลือกโฟลเดอร์ที่มีรูปภาพอยู่ข้างในก็จะปรากฏตัว ไฟล์ข้อมูลต่างๆ รูปภาพต่างๆนะครับ ที่พร้อมที่จะเอาไป generate แล้ว เราสามารถตั้งค่าได้ที่เมนู setting ตรงนี้นะครับ ว่าเราอยากจะตั้งตัวรูปภาพมี title ของรูปภาพเท่าไหร่ description เท่าไหร่ แล้วก็ keyword เท่าไหร่นะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะตั้ง auto export ได้นะครับ ว่าเมื่อ generate เสร็จแล้วจะให้ export ไฟล์ ซี เอส วี เป็นสำหรับช่องทางที่จะไปขายภาพในช่องทางไหนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ delay limiter delay limiter เนี่ยก็คือตัวที่ใช้ในการควบคุมการ generate ภาพอย่างตัว เอ พี ไอ ของ Google อะครับ ก็จะมีระบุไว้ว่าถ้าเราจะใช้งานแบบฟรี เราจำเป็นที่จะมันจะมีข้อจำกัดอยู่คือ สิบห้า request ต่อนาทีเท่านั้น หมายความว่าใน หนึ่ง นาทีเนี่ยเราส่งรูปภาพเข้าไป gen ได้แค่ สิบห้า รูปนะครับ แล้วก็ maximum เนี่ยหนึ่ง million token ต่อนาที ก็ยิ่งภาพที่มีความละเอียดมากเนี่ย มันก็อาจจะใช้โทเค็นเยอะในการประมวลผลนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย request ต่อวัน ก็หมายความว่าถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ครบตัว เอ พี ไอ ที่เราใช้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีการที่ผมใช้ถ้าเราอยากจะใช้ ถ้าเราอยากจะ generate ภาพฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ผมแนะนำให้เราตั้ง delay limiter ไว้ที่ หกสิบ วินาที ก็คือ หนึ่ง นาทีนั่นเองครับ แล้วก็กด save อ่ะอย่าลืมอย่าลืมเปิดตัว SEO Optimization Mode นะครับอ่ะเรากด save ปุ๊บแบบนี้ เมื่อเรากด save ปุ๊บ แล้วเราเป็นโมเดลอ่า subscription เนี่ย แล้วเราใช้ เอ พี ไอ ของ Gemini อยู่อะครับ ให้กดให้ลองกด generate ดูนะครับอืมตัวโปรแกรมก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอ่าหนึ่งนาทีเนาะ แล้วมันก็จะเริ่มทำการ gen นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเพื่อความรวดเร็ว ขออนุญาตปรับให้มันเร็วขึ้นจะได้ให้ดูตัวอย่างนะครับ โอเค สมมติผมตั้ง หกสิบ วินาทีแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถ generate ได้ไม่จำกัดเลย สามารถ generate ได้เรื่อยๆ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย ภาพต่อวัน โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆตามเงื่อนไขที่ Google ตั้งมานะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ส่วนไอตัวหนึ่งล้านโทเค็นเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าใช้พันห้าร้อยภาพมันจะถึง หนึ่ง ล้านโทเค็นไหม อันนี้เดี๋ยวต้องมาคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คำสามารถคำนวณได้ เดี๋ยวผมค่อยทำฟังก์ชันนั้นแยกขึ้นมา โอเค อันนี้ในส่วนของ generate นะครับ เมื่อเรา generate เสร็จครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการจัดเก็บประวัติการ generate ของเราไว้ให้อัตโนมัติ เราสามารถย้อนเข้าไปดูประวัติการ generate ล่าสุดได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราเคย generate ไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เราสามารถ export ช่องทางต่างๆ ได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเราอยากจะ export ออกมาเป็นช่องอ่าเป็นไฟล์ไหนในอนาคตอัตโนมัตินะครับอัตโนมัตินะครับ เราสามารถฟิลเตอร์ได้นะครับ ว่าเราใช้โหมดอะไรอยู่ ลืมบอกไปนะครับในส่วนของ generate เนี่ยครับ ถ้ากรณีที่ใคร generate รูปภาพเสร็จแล้วสมมติว่ามีเยอะมากประมาณ ห้าร้อย รูปต่อครั้งเนี่ย เมื่อเรา generate รูปภาพเสร็จแล้ว แล้วตัวโปรแกรมมันไม่เซฟเข้าไปในประวัติอัตโนมัติ หมายความว่าไม่ได้เซฟเข้าไปใน history นี้ ให้เราทำการเปิดมาที่โฟลเดอร์ที่มีปัญหานะครับ แล้วก็กดเซฟที่ตรงนี้ เมื่อเรากดเซฟเสร็จเนี่ย ตัวไฟล์รูปภาพทั้งหมดจะถูกบังคับให้เซฟเข้าไปในโปรแกรมอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าไม่ว่าจะโปรแกรมบางครั้งมันอาจจะเกิด Error ได้นะครับ ก็เราจำเป็นที่ต้องเซฟด้วยตัวเองอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มันก็จะปรากฏที่ตรงตัว history ขึ้นมานะครับ อืมในส่วนของ setting ก็ได้อธิบายไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวโปรแกรม Easy Caption เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดสอง ซึ่งจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ generate รูปภาพได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดต้นทุนได้มากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็ต้องสำหรับใครที่ลองใช้ตัวโปรแกรม Easy Caption แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังได้นะครับ หรือมีส่วนไหนที่อยากจะให้ปรับปรุงหรือพัฒนาก็สามารถแจ้งมาได้เช่นเดียวกันที่เพจ QWERTY is a Duck นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ ถ้ามีอัปเดตใหม่ๆอะไรอีกเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ